ได้เวลาไปรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนกันแล้วนะคะ ก็แม่ปินก็ไปรับน้องปูนก่อนเนาะ เพราะว่าน้องปูนเลิกบ่าย 2:30นะคะ พอรับน้องปูนเสร็จแล้วเราก็จะแวะไปซื้อขนมที่ตลาดกัน แล้วก็ไปนั่งรอพี่ปันที่โรงเรียนนะคะ พี่ปันเลิกบ่าย 3เนาะ ห่างกันครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็แม่ปินกับน้องปูนก็เลยต้องไปนั่งรอที่โรงเรียนนะคะ ระหว่างรอก็กินขนมไปเรื่อยๆจ้า ก็ไปแวะตลาดซื้อขนมมานะคะ ก็พอดีย่าของเด็กๆก็สั่งฮอทดอกปิ้งไว้ให้นะคะ 4 ไม้ก็กินกันคนละ 2 ไม้เนาะ น้องปูนก็จัดไปก่อนเลยจ้า ระหว่างรอพี่ปันนะคะ เดี๋ยวพอบ่าย 3น้องปันเขาก็จะเดินออกมาจากห้องนะคะ ก็กินไปเล่นไปนะคะ ดูพี่ๆเขาเล่นกันอยู่กลางสนามบ้างอะไรบ้างนะคะ กินขนมไปเรื่อยๆ รอพี่ปัน มาแล้ว พี่ปันมาแล้วจ้า ยื่นกระเป๋าให้แม่เสร็จแล้วก็บอกว่ากระเป๋าน้องปันขาดนะคะ แล้วก็เดินกลับบ้านกัน วันนี้วันศุกร์นะคะ ครูก็จะให้ที่นอนกลับบ้านให้ผู้ปกครองเอามาซักนะคะ แล้วก็วันจันทร์ก็ค่อยเอาไปใหม่เนาะ ระหว่างทางเดินไปที่รถนะคะ พอดีเจอรถไอศครีมนะคะ ของตาลาบนะคะ น้องปันก็มีการบอกว่าแม่ปีนน้องปันอยากกินไอติมเนาะ เสร็จแล้วเขาก็พูด พี่ปันก็พูดเองว่า ถ้ากินไอติมน้องปูนก็จะไม่สบายนะ ก็มีความห่วงน้องนิดนึงว่าถ้าน้องกินแล้วน้องอาจจะไม่สบายเนาะ พอดีแม่ปินก็เลยบอกว่าแม่ซื้อโออิชิมาให้แล้ว เดี๋ยวกินโออิชิกันนะ ถ้ากินไอติมน้องจะไม่สบายนะลูก ก็นี่จ้ะ พอเห็นโออิชิก็ค่อยโล่งใจหน่อย ไปกลับบ้านกันจ้า